สวัสดีครับ วันนี้ผม BC Panel นะครับ วันนี้พามาดู ห้องน้ำดูว่าแผ่นของคนทำห้องน้ำมาทำยังไง ดูไอเดียนะครับ อันนี้ทางลูกค้าเป็นคนติดตั้งเองนะครับ แต่เป็นไอเดียไว้เผื่อท่านผู้ชมเอาไปลองใช้ดู ลองเข้ามาดูกันว่าเป็นประมาณไหนเนาะ อันนี้จะเป็นลายไม้ของเรานะครับ ความหนาจะเป็น 2 นิ้วเนาะตัวนี้ โอ้ค่อนข้างสวยเลยครับ นี่จะเป็นผนังปุ๊บเอามากั้น ดูไอเดียของลูกค้านะครับ เอาขาตั้งเฉยๆจับขึ้นมาให้มันลอย พ้นจากน้ำ ก็ทำเป็นห้อง นี่ ทำเป็นประตูด้วย ล้อเล่นไป เป็นประตูด้วย บานหลบ ง่ายๆเลยครับทำเป็นบานหลบดิดเข้ากับเฟรม อันนี้เก๋มากเก๋มากนี่เป็นประตู ตัวนี้ดัดแปลงตัวกรอบ ทำเป็นฉากแล้วก็พับ อันนี้เพื่อรับด้านบนเป็นเฟรม เดี๋ยวจะมีแผ่นมาปิดอีกทีหนึ่ง ครับ อันนี้ไล่มาดู โอ้อันนี้ห้อง2ห้อง3ห้อง4 5นี่หมด5ห้องครับ6ห้องอันนี้ สุขภัณฑ์ลงหมดแล้วนะครับ เหลือพวกสายฉีดอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวตามมาอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวรอ ต้องมีแผ่นเพิ่มอีกแล้วแน่นอนดูแล้ว <laughs> ยังไม่จบแค่นี้ อันนี้เป็นไอเดียจากทางลูกค้านะครับ คิดร่วมกัน ครับอันนี้ ระหว่างเราคุยกันนี่แวะไปดู น้องกวางน้องกวางมีน้องกวางด้วย น้องกวางเผื่อน้องกวางจะมาเข้าห้องน้ำเล่นแถวนี้ <laughs> อันนี้หยอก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  อันนี้ลองดูนะครับ นี่ใช้เป็นลายไม้นะครับไลท์วูดนะครับของเรา สีจะนวลนวลตาหน่อย ดูนะครับโอ้โหดู พี่ช่างเก่งครับออกแบบ create เอง ดูดีเลยอย่างเงี้ยครับห้องน้ำสำเร็จ แข็งแรงให้ดู ไม่ได้แบบก้องแก้งก้องแก้งแก้งเหมือนคิดง่ายๆเหมือนอารมณ์ห้องน้ำที่เราไปเข้าในห้างอะไรที่มันมีแผงกั้นเนาะอันนั้นยังบางยังเล็กกว่าอีก ร้านนั้นนะค่อนข้างมีราคาสูงด้วยถ้าอย่างเงี้ยได้ความเป็นฉนวนด้วยติดตั้งเร็วดู โหสบายโอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน มีสองฝั่ง ห้องน้ำแต่ พอดีแยกเป็นน่าจะแยกเป็นหญิงชายนะครับวันนี้ เดี๋ยวเปิดอีกหนึ่งใช่ครับอันนี้อาคารเก่าถ้าดูจากโครงเนี่ยครับโครงก็จะเป็นทั้งโครงกลมโครงเหลี่ยมผสมกันหมดเลยแต่พี่ช่างเก่งผมบอกเลยอันนี้พี่ช่างเก่งจริง อันนี้ครับเป็นโครงกลมโครงเหลี่ยมเงี้ยครับแล้วก็มาติดตั้ง จริงๆแล้วที่ติดตั้งเนี่ยไม่ได้ใช้โครงเราเลย ใช้รางยูล้วนๆเลย รางยูกับฉากล้วนๆเลยครับไม่ได้ใช้ตัว โครงสร้างเป็นหลักเลยใช่ ถ้าดูดีๆ อันนี้ผม เขาย่าง อันนี้ต้องใช้รหัสผ่าน <laughs> รหัสผ่าน ต้องใช้รหัสผ่านก่อน <laughs> อันนี้ safety lock ไว้ นี่ safety lock safety lock นี่ไล่มา ขออนุญาตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน บานประตูโหไอเดียดีมากเลยผม
เขาจะทำอะไร
ชอบมาไม่เดี๋ยวเขาก็จะมีบานเล็กๆตรงนี้
แผ่นเต็มใช่ปะ
ใช่ใช่เป็นแผ่นเต็มเล็กๆตรงนี้ที่ขึ้นตรงนี้ใช่เพื่อเอาไว้เป็นตัวล็อกใช่ครับก็จะเหมือนห้องน้ำที่เราเห็นนะครับตามปั๊มตามอะไรที่จะมีเหมือน2แผ่น ที่ติดวางก็จะวางบนนี้เหมือนกันนี่
แผงปิดตาย
ถูกต้องเป็นแผงปิดตายครับ นี่คือดีไซน์ที่เขาออกแบบไว้ โหสุดยอดบอกเลย แข็งแรงครับแข็งแรง แข็งแรงอันนี้บานพับบานพับก็คือง่ายๆเลยใช้รางยูรัดรอบ กรอบแผ่นที่นำไปเนาะแล้วนี่ ซื้อตัวบานพับซ่อนนะครับ Shopee Lazada มีตัวเป็นสแตนเลสแล้วเวลามันพับปุ๊บมันจะซ่อนไป มันก็จะดูนี่มาดูนี่ โอเค
มองไม่เห็นเลย
ก็ดูโอเคครับสนิทเดี๋ยวรอประตู <laughs> ชิ้นเล็กๆอันนี้อีกอันหนึ่งจะเป็นบานตาย ไอเดียดีมากผมบอกเลยอันนี้ save ไปได้เยอะเลยอ่ะถ้าใช้แบบเป็นแผงที่ทำกันโดยปกติแล้วก็น่าจะหลายตั้งอยู่ครับและอันนี้ที่ยกขึ้นด้วยความเป็นห้องน้ำอยู่แล้วสามารถทำความสะอาดแล้วก็ลาดไปเลยเพราะเป็นสแตนเลสหมดตัวบานพับอะไรก็เป็นสแตนเลส เหมือนกันครับห้องน้ำ6ห้องเหมือนกัน อันนั้นแผ่นพอกั้นกลางปุ๊บใช้หน้าหลังได้ด้วยกันเลยร่วมกัน แล้วก็แบ่งครึ่งมา ดูลายไม้ความนวล อันนี้คือคอนเซปต์จริงๆอยากได้ไม้อยู่แล้ว ทางลูกค้าอยากได้ไม้อยู่แล้วแต่ว่าแบบเอ๊ะถ้าเป็นไม้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ได้ทนไหมนานไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอยู่กับความชื้นด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกเป็น แผ่นพาแนลผนังพาแนลเอาครับอันนี้เราตามมาดู อีกสายงานหนึ่ง เดี๋ยวข้าม